มันจะมีความกว้างกว่ายาริสธรรมดานะครับ อยู่ที่ประมาณ 50 จากข้างหน้านะครับมาเป็นข้างหลัง คือเวลานั่งปุ๊บเนี่ย มันรู้สึกว่าด้านข้างของมันมันจะหุ้มตัวของเรา สวัสดีครับทุกคนต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Marfroy Channel นะครับ แล้วก็อยู่กับผมมาฟลอยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ toyota เจริญศรีวันนี้นะครับ เราจะมารีวิว GR Yaris Sport ที่เราจะไปดู GR Yaris Sport นะครับ วันนี้เราต้องมาพบกับผู้บริหารของ Toyota เจริญศรีสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
วันนี้เราอยู่ที่ Toyota เจริญศรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับ วันนี้ถามว่ามีโปรโมชั่นอะไรดีๆ เราคงพูดไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่นี่จัดเต็มที่นี่จัดเต็ม
อ่าฮะ
ที่นี่จัดเต็ม
ทุกโปรโมชั่นจริงๆวันนี้เราพูดถึง
โอ้โห
GR หรือ Gazoo Racing นะครับ เป็นชุดแต่งเรามี
อ่าฮะ
Fortuner นะครับ GR Sport ให้ทุกท่านได้ทดลองขับ อยากรู้ว่าช่วงล่างแบบใหม่เนี่ยที่เป็นของ Fortuner เนี่ยเป็นยังไงมาทดลองในที่นี่ครับ วันนี้ได้ข่าวว่าจะมาดู GR Yaris ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งจอดอยู่ตรงนั้น แต่ก่อนที่จะไปถึงนั้นใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆครับใจเย็นๆตรงนี้คือรถยนต์ Hilux Revo นะครับ เป็นตัวเตี้ยที่เป็นชุดแต่ง GR
ทั้งชุดคือเป็นชุดแต่งของ GR เลย
ใช่ใช่ซึ่งมันเท่มากนี่ อยากรู้ว่าอะไรคือ GR นะครับ ด้านหน้ามีตรงนี้มีคำว่า GR อันที่ 1 อันที่
สัญลักษณ์ของ GR
2 ครับ ตัวกระจังหน้าตรงนี้นะครับ เป็นสีเดียวกับรถยนต์ ซึ่งในรุ่นทั่วไปเนี่ยจะเป็นสีอื่นที่ตัดกัน ความสวยงามตรงนี้เป็นอัตลักษณ์ของ GR แต่คำว่า
อ่าฮะ
GR มาจากอะไรครับ กาซู
กาซูเรซิ่ง
กาสู้ผมเพิ่งไปรู้มากาสู้เป็นภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าภาพลักษณ์นะครับ
อ่าฮะ
นั่นแปลว่าชุดแต่ง GR เนี่ยมันคือภาพลักษณ์ของ
ภาพลักษณ์
Toyota ผมว่าตอนนี้นครพนมอาจจะมีคันนี้คันเดียวนะ เป็นกระบะคันแรกที่ผมรู้สึกว่ามันสวยจริงๆ
โอเค
แต่วันนี้เราคงไม่ได้รีวิวคันนี้นะครับ GR Yaris 127 คันทั่วประเทศครับที่เจริญศรีมีให้ชมนะครับ
โอเคทุกคนครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับ GR Yaris เป็นตัวแรงหายากแล้วก็พรีเมียมมากนะครับพาทุกคนนะครับได้มาดูรอบๆ Toyota GR Sport คันนี้นะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผมปริ้นแห่ง Yoneru Channel นะครับเป็นไงบ้างครับช่องเกมของคุณครับ ตอนนี้คนติดตามกี่แสนแล้วครับผม
โอ้400,000ครับ
คุณชื่นชอบเรื่องของการเล่นเกมและก็การ cast เกมนะครับ อย่าลืมไปติดตามที่ช่องของ Yoneru Channel ผมจะให้คุณมาดูนะฮะกระจังหน้าตัวนี้ครับเพื่อนๆครับ เห็นหน้าของมันนี่รู้สึกว่ามันดุดันมากนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของ GR นะครับ Gazoo Racing ด้วยนะครับ
Toyota GR Yaris ตัวนี้นะครับสร้างขึ้นมาจากแพลตฟอร์มที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับและก็เน้นย้ำเรื่องของน้ำหนักที่ต้องเบา ซึ่งสิ่งนี้นะครับจะเห็นได้จากชิ้นส่วนต่างๆที่ผลิตจากอลูมิเนียมและก็หลังคาคาร์บอนเสริมแรงในการประกอบตัวรถ ลักษณะตัวถังเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นองค์ประกอบเอกลักษณ์ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นรถ 3 ประตู มีเส้นหลังคาที่ต่ำลงเรียวลง ซึ่งเป็นการออกแบบโดยเฉพาะเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นตามหลักอากาศพลศาสตร์
เปิดขึ้นมา นี่ครับทุกคนการที่เป็นรถ3ประตูนะครับแล้วก็รถแข่งแบบนี้นะครับการเก็บสัมภาระของมันก็จะไม่ใหญ่มากนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่จากข้างหน้านะครับมาเป็น ข้างหลังนี่นะครับผมและผมจะบอกคุณว่ารถคันนี้นะฮะเพื่อนๆรถคันนี้นะครับมันมีความ กว้างนะครับกว่ารถยาริสนะฮะทั่วๆไปอยู่ที่ประมาณ6เซนแล้วก็มีความยาวนะฮะอยู่ที่ประมาณ5เซนนะฮะที่ยาวกว่านะครับสรุปแล้วคือรถคันนี้มันใหญ่กว่ามันจะทำให้รถคันนี้มีพื้นที่ในการเกาะถนนมากขึ้นยึดถนนมากขึ้นเหมาะกับการเป็นรถแข่งนะฮะนี่แหละคือ GR Yaris นะครับไปดูข้างในกันนะครับเพราะว่าเรามีบัตรผ่านประตูมาแล้ว โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ข้างในรถของ GR Yaris
ภายในห้องโดยสารนะครับโดดเด่นด้วยการตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Toyota GR Yaris ทุกรายละเอียดล้วนสะท้อนอารมณ์สปอร์ต ทั้งเพียบพร้อมด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอาทิเช่นเบาะสปอร์ตคู่หน้า และก็พวงมาลัยหุ้มหนังออกแบบพิเศษ ตกแต่งด้วยโลโก้ของ GR เบาะพร้อมพนักพิงสำหรับผู้โดยสารด้านหลังสามารถแยกพับเบาะลงได้ 60-40 จอสีแบบ TFT ขนาด 4.2 นิ้ว บนแผงหน้าปัดแสดงข้อมูลของการขับขี่ได้อย่างชัดเจน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติสามารถตั้งค่าอุณหภูมิโยกโซนซ้ายขวาได้อย่างอิสระ
ปุ่มสตาร์ทมันอยู่ตรงนี้ปุ่มสตาร์ทนะครับคุณก็จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ของโลโก้ของ GR อยู่ตรงนี้นะครับ นี่มาแล้ว นะทุกคน ส่วนหน้าจอของเขานะครับก็จะเป็นนี่นะครับที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ Apple CarPlay แล้วก็ Android ได้ด้วยเราจะมาดูเครื่อง3สูบของมันนะครับ นี้ครับเป็นเครื่อง 1.6 261 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 360 นิวตันเมตรเป็นเครื่อง 3 สูบแรงระดับต้นๆของโลกความเร็ว 0 ถึง 100 เนี่ยภายในแค่ 5 วิเท่านั้นเอง โอเคนะครับทุกคนครับนี่คือ GR Yaris แต่ว่าวันนี้ไม่สามารถที่จะออกไป test drive ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกแรงมากเกิดว่าใครชื่นชอบการรีวิวหรือว่าอยากจะให้มาฟอยทำอะไรนะฮะเรื่องของรถนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ได้ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพร้อมกับ GR Yaris Sport คันนี้นะครับ สวัสดีครับ